ไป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 เร็ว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 วิ่งมาเร็ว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 ตอนนี้พวกเราพร้อมออกเดินทางกันแล้วนะคะผมพี่โฟกอ่ะเป็นเกล็ดหิมะหมดเลยอ่ะ อุ่น <laughs> อุ่นไหม ไม่อุ่นเลยเหรอ
หนาว
โหตอนนี้เราได้น้ำมาแล้วครับเพื่อนๆนี่ โยนไปเลย เย็นเปล่าพี่พอส
หนาว
R S D J.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่ฟงและน้องแฝดนะครับอยู่กันที่ Frost Magical Ice of Siam กัน
หนาว
อ๋ออะไรนะ
หนาวด้วย
ใช่ที่นี่นะคะเป็นเมืองหิมะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ไปกันเลย
ยาฮู เฮ้ยนี่ตัวอะไรพี่โฟก โอ้โห จระเข้สวยมากเพื่อนๆเหมือนพญานาคเลยอะเห็นไหมเป็นลายกระหนกลายไทยด้วยครับ ดูตุ๊กตาหิมะตัวนี้เขาทำหน้าบูบูบีบีใส่เราเลยอะพี่เฟียส
อันอันนี้น่ายิ้ม
ไหน ตัวนี้หน้ายิ้มเลย <laughs> น่ารักมากๆเลยครับ ตัวนี้มีของขวัญอยู่ด้านหน้าด้วยอะครับนี่โอ้โหนั่นไงมาเจอแล้วตุ๊กตาหิมะอันใหญ่ ตัวนี้เขาหัวเราะหมาหมาเปล่าเนี่ยจ้าเอ๋ ไปไปไปโอ้โหเข้ามานะครับเราเจออะไรเพียบเลยเพื่อนๆนี่มันอะไรเนี่ยอุโมงค์ยักษ์เหรอครับเดี๋ยวมาจะเข้าไปดูข้างในดีกว่า ข้างในมีหิมะหรือเปล่าพี่โฟก อ๋อเราต้องไปตามหิมะนะหิมะอยู่ไหนเนี่ย นี่คือไข่พญานาคเพื่อนๆดูดิ เขามีกี่ฟองเนี่ยหนึ่งสองสามสี่มีสี่ฟองเลยอะมามาว่าข้างในอะจะต้องเป็นไข่น้ำแข็งแน่ๆเลยนะนี่ไงพี่โฟกมามาเจอตัวนี้ด้วยนี่ยักษ์ครับเพื่อนๆพี่โฟกเดี๋ยวเราไปหลบแดดในบ้านยักษ์ได้ไหมอะ มีทางเข้าหรือเปล่าวะ เข้ามาเข้ามาข้างใน นี่ไงนี่ไง บ้านหลังนี้มีที่หลบแดดด้วย โอ้ยอากาศร้อนมากเลยอะพี่โฟกพวกเราจะต้องตามหาน้ำแข็งกันนะพี่โฟกไหนเขาบอกว่าที่นี่มีน้ำแข็งไม่เห็นมีเลยอะมีแต่อากาศร้อนๆอะ
นั่นเหรอมาม่า
ไหน
บ้านน้ำแข็ง
ฮะอุ้ยพี่โฟกแสดงว่าเรามาผิดทางกันนะครับเขาจะต้องเลี้ยวฝั่งนั้นใช่เปล่า
พร้อมไหมครับ
ไปเดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งเข้าไปนะไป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 เร็ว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 วิ่งมาเร็ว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  ไปไปไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยนี่น่าจะเป็นประตูทางเข้าเมืองหิมะใช่เปล่าโอ้ยเป็นยังไงเย็นยัง เย็นแล้วนะครับนี่เราเข้ามาข้างในแล้วครับเพื่อนๆมาเด็กๆเข้ามาพวกเราจะต้องมารับรองเท้าบูทกันก่อนนะครับอันนี้คือตั๋วรองเท้าบูทนะพี่โฟกอะ นี่ เราเจอตุ๊กตาหิมะด้วยครับเพื่อนๆมีสามตัวเลย อ๋อตัวนี้เขาจัดฟันเหล็กด้วยครับเพื่อนๆดูดิโหน่ารักมากเลยครับโอ้โหตอนนี้พอดเฟียสแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนี่ใส่ฮู้ดสีแดงเลยอะเป็นหนูน้อยหมวกแดงใช่ไหม นี่หนาวเบ้าหนาวเบ้า โอ้โหตอนนี้เด็กๆเจอซานตาคลอสแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ตัวใหญ่มากเลยอะพอดเฟียสใส่ชุดเหมือนซานตาคลอสเลยครับ อุ้ยเริ่มหนาวยังอะ เฮ้ยหนาวไหม เฮ้ย
หนาวจมูกอ่ะ
เย็นเปล่า โอ้โห นี่มันคือรถตุ๊กตุ๊กนี่นะพี่พอพี่เฟียสโอ้โหสวยมากเลยเพื่อนๆเย็นไหมพี่ฟอ ไปนั่งรถตุ๊กตุ๊กกันดีกว่าขึ้นมาเลยครับ โอ้ใครเป็นคนขับรถตุ๊กตุ๊กเนี่ย
หนาวอ่ะ
อ่า
หนาวมากเลยอ่ะ
หนาวเปล่าหนาวเปล่าเดี๋ยวรถตุ๊กตุ๊กจะออกเดินทางแล้วนะคะเพื่อนๆไปยัง
เพื่อนอ่ะ
ฮะ
ตรงนี้นะเพื่อน
อ๋อมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมพี่เฟียสเป็นยังไงหนาวไหม
อยากเล่น
โอเคตอนนี้พวกเราพร้อมออกเดินทางกันแล้วนะคะไปยัง ไปยัง โอ้โห พี่โฟครับพี่โฟจะต้องเหยียบตรงสีน้ำเงินน้ำเงินนะถ้าเราเหยียบตรงน้ำแข็งมันอาจจะลื่นก็ได้นะพี่พอส
แล้วมันก็ลื่นนะ
อ๋อเอาเด็กๆวนเข้าไปข้างในไม่มีอะไรกินเลยอะพี่เฟียสเจออะไรอยู่ข้างในอะเฮ้ยมีอะไรอยู่ใต้โต๊ะอะ <laughs> โอ้โหเขาสะสมเลโก้ไว้ใต้โต๊ะด้วยครับไหนมาม่าขอนั่งดูดิเฮ้ยเย็นตูดเย็นตูดมาก เย็นก้นมากเลยอะ อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเป็นไงเย็นเปล่า เย็นไหมเฮ้ยหนาวอ่ะ โหเฟียสหนาวมากเลยอะครับพี่เฟียสมาดูฝั่งนี้เร็วปฏิมากรรมน้ำแข็งนะครับเป็นลูกพญานาคครับเพื่อนๆดูนี่จับได้นะจับได้ดูเกล็ดเกล็ดพญานาคพี่เฟียสเป็นไงสวยเปล่า สวยมากหนาวไหมโฟก เย็นไหมเย็นสะใจไหมครับ
มาม่าอย่าเปิด
อุณหภูมิที่พวกเราอยู่ตอนเนี้ยติดลบสิบห้าองศาเลยนะพี่โฟก
ใช่ครับ
ไปไปเด็กๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปในอุโมงค์บ้านหลังนี้นะเข้ามาแล้วครับเพื่อนๆเราเจออะไรเนี่ยโอ้โห เจอน้ำแข็งสลักครับสวยมาก
มาดูมันแตก
ไหนเข้าไปดูสิ เฮ้ยโหอากาศเยือกเย็นมากเลยอะเฮ้ยนี่คือปลาโลมาใช่เปล่า น่าจะใช่ปลาโลมานะเนี่ย เป็นไงพี่โฟกเราอยู่ในเมืองน้ำแข็งไหวเปล่า ไหวไหมเด็กๆอ่าตามมาตามมาเราออกมาข้างนอกกันเถอะ
มา ต้องขยับตัวเดี๋ยวตัวแข็ง
ใช่ต้องรีบขยับตัวนะออกกำลังกายตลอดนะ Jingle bell Jingle bell Jingle all the way อ๋อค่ะนวิสุระนี่วันเอาโอเป็นเลโหมีกวางเรนเดียร์ด้วยนี่พี่โฟกมาม่าเจอตัวนี้ด้วยนี่ตุ๊กตาหิมะนี่ครับ แครอทเย็นเป็นน้ำแข็งไปเลยเพื่อนๆดู
ตาก็หู
ตานี่น่าจะเป็นทำมาจากหินหรือเปล่าพี่โฟกจะไปไหนอะ โอ้โหมีสไลเดอร์ให้เราเล่นด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมามาก่อน ลงตรงไหนดีอะคะอ๋อไปยัง
น้ำมันลื่นมากเลยอ่ะ
ไปยัง
น้ำกลัวตูดเย็นอ่ะ
ไม่เย็นหรอกเร็วๆขึ้นไปเลยว้าว โอ้โห
ตูดเย็น
ไหลลงมาเลย โอ้ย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  โอ้ยติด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 มันเบาใช่ไหมพี่พอส ดื้อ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  โอ้โหพี่พอสตอนนี้พี่หมีกอดพี่พอสแล้วนะเป็นยังไงเป็นยังไงอุ่นไหม ไม่อุ่นเลยเหรอ
ไม่ถึงหนาวแล้วทำไมมันอุ่นขึ้นจริง
จริงเหรอ
จริงเขียนอะไรน่ะ
ถ้าเราอยากอุ่นนะเราจะต้องกอดกันอย่างนี้พี่เพียรเนี่ยเริ่มกอดกันครับโอ้ยนี่มันคือบ้านอิกลูนี่นา ไหนเฟียสอยู่ไหนอะ อ๋อเด็กๆอยู่ข้างในกันเพื่อนๆไหนดูดิ ข้างในมีหิมะหรือเปล่าพี่โฟก อ๋อข้างในอุ่นมากเพื่อนๆเดี๋ยวพวกเราจะต้องไปทำภารกิจต่อนะพี่เฟียสพร้อมไปยัง
ไปแล้ว
มาเด็กๆเดี๋ยวเรามาพักกินน้ำกันก่อนนะครับ โหตอนนี้เราได้น้ำมาแล้วครับเพื่อนๆนี่มาพี่โฟกมาเลยมาเลยเดี๋ยวหาที่นั่งกันก่อนนะครับ นี่ไงนี่ไงสีเขียวก็มี กิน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 ก่อนกินก่อนโหตอนนี้เด็กๆหิวน้ำกันแล้วใช่ไหมล่ะเย็นเปล่าพี่พอส
หนาว
อ๋อพี่พอสเริ่มหนาวแล้ว นะ เฟสเฟสโอเคเปล่า โฟกกินหมดหรือยัง โอ้โห เป็นยังไงน้ำเย็นหรือเปล่า <laughs> เย็นเปล่าเย็นเปล่าโหหลายแก้วเลยเนี่ย กินเสร็จแล้วอ่ะเราจะเอาแก้วน้ำไปทิ้งกันตรงนู้นนะพี่เฟียส ไปแล้วนะครับโยนเลย วู้ฮู้ โอ้โห โยนไปเลย โอ้โห นี่เอาให้น้องโยนด้วย นี่โยนไปแล้ว
หนาว
ดูดิประติมากรรมแก้วน้ำแข็งเพียบเลยอ่ะ นี่ไงนี่ไงมาม่าเจอเพนกวินสามตัวแล้วน้องน่ารักมากเลยน้องไม่หนาวกันเลยอ่ะ
หิมะ
โอ้เจอหิมะแล้ว หิมะกลายเป็นก้อนน้ำแข็งเลยอ่ะแล้วนี่ตัวอะไรอะคะอำพรางตัวอยู่ตรงเนี้ยใช่กระต่ายหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยพี่ตุ๊กตาหิมะนี่ใช่กระต่ายหรือเปล่าวะทำไมหน้าตาเขาเป็นแบบเนี้ยโดนหิมะคลุมหมดเลยอะเราเจอนกเพนกวินสลักด้วยดูดิสลักเป็นน้ำแข็งเลยอะได้หิมะแล้วเหรอ เยอะเปล่าเยอะเปล่า เฮ้ยเพื่อนๆมันเย็นมาก โอ้ยหนาวอ่ะอันนี้ทำอะไรเหรอครับ จะปั้นเป็นรูปตัวอะไรได้นะ เย็นไหม
มันไม่ได้ต้องใช้มือค่ะ
เอาเอาเอาลื่นลื่น โอ้ เอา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 ขุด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 พี่โฟล์คเดี๋ยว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 ข้างในหิมะเนี่ยมันมีสมบัติด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห พี่โฟล์คเป็นยังไงบ้างนอนเลยเหรอลูกเฮ้ยวันนี้เรานอนอยู่ในนี้เลยไหมล่ะ
ใช่
เฮ้ยหนาวใช่ไหมล่ะ
หนาว
นี่เพื่อนๆหิมะกำลังตก โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยอะพี่โฟล์คดูด้วยเดี๋ยวดู เฮ้ยพี่โฟล์คดูดิผมพี่โฟล์คอะเป็นเกล็ดหิมะหมดเลยอะ
เอารองเท้าเหมือนกัน
ฮะจริงเหรอตอนนี้อากาศมันเริ่มหนาวมากแล้วนะคะพวกเรารีบหาที่นิรภัยหลบหลุมดีกว่าไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไงเข้าไปเราเจอบ้านอิกลูแล้วครับ โห มีคนหลบอยู่ในบ้านอิกลูด้วยอ่ะ เฮ้ยหนาวมาก
หนาว
ตรงนี้อุ่นนะอุ่นขึ้นเลยอ่ะ
แต่ว่ามันหนาวอยู่
ระหว่างรอก็ไล่ลำไปนะ <laughs> มาพี่โฟกเรามาเล่นอันนี้กันดีกว่าห่วงยางโดนัทหมุนนะครับ นั่งดีๆนะไปยัง ไปเลย เบิร์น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  มาพี่เฟียสมาดูหิมะตกแล้วดูดิมาเห็นไหม สวยเปล่า พี่เฟียสมาแล้วเบิร์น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  เป็นยังไงสนุกเปล่า หนาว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 